สวัสดีเพื่อนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tiew Mai Krub วันนี้ เรา จะมาพูดด้วยเรื่อง ดูทางทำมาหากินดีกว่า ไอ้ ร้านของผมอ่ะเป็นร้านที่เปิดขายของแบบขายส่ง พวกอะไรอิเล็กทรอนิกส์พวกลำโพงพวกอะไรเนี่ย ส่วนมากลูกค้าที่บ้านหม้อเนี่ยเขาจะมารับไป พวกพ่อค้า ก็คือจะรับไปราคาส่ง แล้วก็ไปส่งอะไรเงี้ยแต่ว่า เหมือนว่าบ้านหม้อเนี่ยจะปิดตัวไปแล้ว ไม่รู้ปิดหรือยังแต่กำลังจะปิด เหมือนว่า ไอเนี่ย ร้านค้าในนั้นหลายๆร้านน่ะเริ่มทยอยแบบปิดอะไรไปแล้วเงี้ยพอสู้ ค่าเช่าไม่ไหวแล้วไม่มี รายได้อะไรเงี้ย เขาก็เริ่มปิดตัวไป ตอนนี้ก็ที่ร้านก็เริ่มแบบลงไปขายออนไลน์นะ ก็ไป ขายใน Facebook มั่ง ใน Shopee มั่งใน Lazada บ้างอะไรเงี้ยส่วนผมก็ขาย3ที่เลย เพื่อนๆในเฟซก็ขายที่ทำงานก็ขายใน Shopee นะ บางคนก็ขายใน Facebook ผมก็ขาย Facebook Shopee แล้วก็ Lazada นี่ก็เมื่อคืนก็ลงขายใน eBay ด้วย <laughs> ก็เคยขายใน eBay ได้เคยขายพวกเอฟเฟกต์กีตาร์ที่มันรุ่นเก่าๆประมาณ30 กว่าปีอะ ไม่รู้ถึงหรือเปล่าแต่อาจจะถึงเพราะมันเป็นรุ่นเก่าเลย แต่มันอยู่ในบรรจุหีบห่อเงี้ยอย่างดีเลยยังไม่มีการใช้งานเป็นของ เก่าเก็บอะ พวกซีหรืออะไรเนี่ยถ่านในนั้นนะเสียก็เปลี่ยนก็ใช้ใหม่ได้เลย ปกติ แบบมีการลอง test อะไรก่อนส่งผมขายในไทยประมาณ 1,000 กว่าบาท แต่ว่าตอนนั้นขายใน eBay เกือบ 4,000 น่าจะใช่ เอ้ยไม่ใช่ eBay ดิวันนั้นลงขายในอะไรวะ น่า ไม่รู้ Amazon หรืออะไรสักอย่างลงหลายที่จนมึนแล้ว เนี่ยว่าจะลงขายใน eBay ว่า อ๋อไม่ใช่ใน eBay มันเป็นอะไรวะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ มันเป็นกลุ่มไอ้นี่ กลุ่มเหมือนแอปพวกขายอะไรเงี้ย ขายเกี่ยวกับพวกนี้อยู่แล้วอะ นั่นแหละ ก็ต้องปรับตัวนะเราจะมารอแต่ลูกค้าหน้าร้าน ทุกวันนี้ก็ลูกค้าหน้าร้านกับ ออนไลน์ก็พอๆกันนะ บางทีออนไลน์จะเยอะกว่าลูกค้าหน้าร้านด้วย คือมันเป็นราคาที่เรากำหนดเองอะไรเงี้ย ขึ้นมา ขายให้ลูกค้าที่อยู่ไกลหรืออยู่อะไรเงี้ย แล้วขายดีด้วย นี่ก็ทีแรกก็ขายใน Facebook ขี้เกียจพิมพ์ ไปซื้อเครื่องปริ้นอันเล็กๆมา ปริ้นลายหมึก Periplate A6 ซื้อรวมๆมาก็1,000 กว่าบาท ตัวเครื่อง 600-700 แล้วก็ พวกกระดาษพวกเคสพวกอะไรไม่รู้เยอะแยะ รวมเป็น1,000ทีนี้มาขายใน Lazada มันต้องปริ้นใบปะหน้าไปอะเพราะมันไม่สะดวกที่จะแบบ ไป drop off ไอ้ตรงจุด อะไรพวกนั้นนะมันไม่มีให้อะถ้าไม่เหมือน Shopee ผม ส่งเคอรี่กับ J&T มันจะ มีที่ drop off แล้วก็ปริ้นให้เรา แต่ว่าของ Lazada เนี่ยที่แรกผมส่งของ Lazada เข้าขนส่งเริ่มต้นเลยนะ เราไม่สามารถเลือกขนส่งได้ขนส่ง default จะเป็นของ Lazada และ Lazada ของผมอะไม่มีเลยแถวบ้านผม มีแต่อยู่ไกลพอสมควร แล้วทีนี้ก็เลยเปลี่ยนมา ไปขอ ส่งคำร้องขอเปลี่ยนขนส่งก็ได้ขนส่งของแฟลตมา ขนส่งของแฟลตนี่ก็ แถวบ้านก็ไม่สะดวกอีก ก็เลยมาส่งแฟลตแถวๆที่ทำงาน ก็ไม่สะดวกบินใบปะหน้า ก็เลยซื้อเครื่องใหม่มา บาริแกนอะไรเนี่ย IN IG 10 IN สักอย่างหนึ่ง ทีแรกก็มันมีหลายหลายรุ่นนะ สำหรับพวกเนี้ย แต่รุ่นที่ผม สนใจก่อนในนี้มันก็หลักการทำงานคล้ายๆกัน มันไม่มีบลูทูธมันประมาณ 2,900 ถ้าไม่มีบลูทูธเชื่อมคอมอย่างเดียวมัน 2,000 2,300 ประมาณนี้ แต่ว่ารุ่น ที่ผมเลือกใช้รุ่นนี้เพราะว่า มันจะเสียบกับคอมก็ได้เสียบ แล้วก็มีบลูทูธเป็นในโทรศัพท์อะไรเงี้ย ก็หลักๆบางอย่างก็ต้องเป็นในคอมอ่ะ เป็นในโทรศัพท์มัน ได้แต่ของ Android iOS นี่ก็ยุ่งยาก เครื่องนี้มัน 1,900 รวมกระดาษรวมอะไรก็ 2,500 แต่ว่ามันมีโค้ด ลด600ก็เหลือประมาณ 1,900 แหละ ไม่ใช่โค้ดลดดิมันคอยคืน600เหลือประมาณ 1,900 1,900 ก็ปริ้นจนลืมกระดาษ 5,000 แปะ กระดาษได้ใช้แปะประมาณ 5,000 แผ่น ของผมก็มันคงไม่ได้ขายดีขนาดที่มันจะหมดไวขนาดนั้นนะ ก็ 5,000 แผ่น ถ้าเทียบกับตัวเพลิเพจที่ผมซื้อมาเพลิเพจซื้อมาก็1,100และเนี่ย 1,900 ครบชุดเหมือนกันผมก็แนะนำนะถ้า ระยะยาวซื้อไปเถอะไอเนี่ย 1,900 คุ้มเพราะว่าเวลาแปะ Lazada หรือว่า Shopee อะไรเงี้ย หรือว่าเราขนส่งของ ไอ้นี่ก็ช่าง แบบปกติอะ ในเว็บของพวก Shopee Lazada อะไรเงี้ยเขาก็ มีแอปมานะหรือว่าใน PC Desktop อะ เขาก็มีให้ เหมือนช่องให้ใส่ที่อยู่อะไรแล้วก็ก๊อปที่อยู่ของลูกค้ามาใส่มันจะจำแนกให้เราเลยนะว่าที่อยู่นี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 ่เราก็ไปแก้เอาแต่ว่าลูกค้าบางคนเขาก็ส่งเป็นรูปมานะ แล้วก็พิมพ์ใส่ได้แล้วก็ปริ้นมันจะปริ้นใบแปะเหมือนกัน ไอ้ใบแปะมันขนาด100 คูณ 150ประมาณนี้ ในพวก Shopee อะไรเงี้ย ก็เห็นชัดเจน เพราะตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยยังขายของใน Lazada ไม่ค่อย ดีเท่าไหร่ มันเพิ่งมาดีช่วงเนี่ยวันเนี้ยเสาร์อาทิตย์จะขายดีใน Lazada ก็ขับกินกว่าอย่างวะ เนี่ยเสาร์อาทิตย์ขายดี Lazada ผมก็ไม่ได้กดบูธโฆษณาเท่าไหร่ ส่วนมากจะบูธใน Shopee เพราะ Shopee ผมนี่ เพิ่งเริ่มขายนะแล้วมันขายดีช่วงแรกๆออเดอร์เข้าเรื่อยๆ แล้วมันจะเป็นร้านค้าแนะนำไง ก็เลยเปิดวันนี้ก็มีออเดอร์ Lazada ผมเปิดไม่ถึง2 อาทิตย์ ออเดอร์รวมๆกันก็เท่าๆกับ Shopee นะหมายถึงต่อวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย จะขายดีเพราะวันนี้ของ Shopee ผมมัน10ออเดอร์ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะเพิ่งเปิดส่วน Lazada ผมมัน 12 ออเดอร์ แต่ว่าไอ้ต่อออเดอร์ไอ้เงินของนี่เยอะกว่า ของ Shopee เยอะกว่า ตอนนี้ก็ ซื้อเครื่องนี้มา เพราะของ Lazada โดยเฉพาะเลย เพราะว่า Shopee เนี่ยส่วนมากผมไป drop off มันมีใบแปะปริ้นอะไร สะดวกอยู่สบายอยู่แล้วไงเพราะระบบ Shopee อ่ะ มันมี QR code มาให้เราก็แค่ไปที่จุด drop off แล้วก็ให้เขาสแกนบาร์โค้ด แล้วก็มีใบแปะหน้าออกมาแค่นั้นเอง แต่ มันสะดวกสบายที่ว่าเราก็ทำเองได้ไงใบแปะหน้าของเวลาไป drop off ของ Shopee แต่ของ ไอ้นี่มันไม่มีไงของ Lazada เราต้องแปะไปอะ จริงๆบางจุดก็มีนะไอ้ที่เหมือนแบบของ Shopee แต่ว่ามัน ยังไงอะมัน <laughs> ไม่ มันมีน้อยอะ ผมแนะนำนะเพื่อนๆที่เปิดขายคิดจะขายออนไลน์ผมก็แนะนำใน Shopee นะ แต่ว่าเป็นหลักดีกว่าส่วน Lazada ก็ขายด้วย แต่ลงทิ้งไว้อะไรเงี้ย เพราะผมเชื่อแล้วว่า Lazada มัน ไม่รู้คนซื้อใน Lazada เยอะนะ แต่ Lazada ผมไม่ค่อยชอบซื้อเพราะมันมีของจีนของอะไรอยู่ในนั้นด้วยไง แต่ถ้า Shopee ส่วนมากมันจะเป็นของที่อยู่ไทยใช่ไหม แต่ Lazada นี่มันแบบมันกองมั่วๆหน่อยหนึ่งอะไอ้ร้านค้า เพราะผมสั่งใน Shopee เงี้ยผมไม่เคยเจอนะลูกประคมลูกประคำ <laughs> ใน Lazada ผมไม่กล้าสั่งเพราะเห็นข่าวแม่งส่งลูกประคงลูกประคำมาจากต่างประเทศ แล้วการทำเรื่องคืนเงินอะไรเงี้ยมันไม่รู้อะผมไม่ค่อยมั่นใจอะ เพราะของ Shopee เนี่ยเงิน <coughs> ที่เราจ่ายมันจะถูกโอนไปที่ อะไรนะ นั่นก่อน Shopee ก่อนเหมือน Shopee เป็นคนเก็บเงินไว้ แล้วพอลูกค้ากด ยอมรับได้รับสินค้าหรืออะไรเงี้ยเราถึงจะได้เงินคืนเราถึงจะได้เงิน ประมาณนั้น เพราะว่าผมอ่ะได้รับของแล้วเงี้ยแต่ผมยังไม่ตรวจสอบสินค้าใช่ไหม ผมก็ยังไม่กดรับสินค้าก็ได้รอผมกดรับสินค้าก่อนแล้วผมค่อยกด แบบจ่ายเงินก็ได้ อะไรอย่างนั้นนะเพราะ บางทีของมาถึงเราแล้วอ่ะ เราจ่ายเงินไปแล้วแต่ว่าเราเปิดของข้างในมันไม่ใช่เราก็ต้องแบบเหมือนมี เปิดคำขอคืนเงินหรืออะไรเงี้ยถ่ายรูปข้อมูลอะไรแบบเงี้ยให้ นี่ดูนะ ให้ Shopee ดู Shopee เป็นคนตัดสินจากหลักฐานเอกสารอะไรที่เราส่งมาอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีครับ วันนี้กลับ6 โมงวันแรกเลยเนี่ย ที่แพ็คของเนี่ย <laughs> ของเยอะมากวันนี้ ของผมคนเดียวก็ประมาณ30 ออเดอร์ ของคนที่ทำงานที่เขาขายมาก่อนผมอีกประมาณ30 กว่าเกือบ40เหมือนกันโอ้โหวันนี้เกือบ100 กล่อง รวมๆกัน สามคน เกือบ100อะวันนี้ ถือว่าวันนี้ก็ขายดีนะไอ้2 เดือน 2อะขายไม่ค่อยดีเท่าไอ้นี่หรอก ไอ้เนี่ยขายดีกว่า ไม่รู้เป็นไร เมื่อคืนผมว่าขายไม่ดีนะไอ้ช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ขายไม่ได้ค่อยดี มาขายดีไอ้อาทิตย์ตอน เย็นๆนะหลัง6 โมงอะ ออเดอร์เข้าประมาณเกือบ25 ออเดอร์ได้อะ <coughs> ก็ดีนะครับ มัน ชื่นใจอะที่ มันขายได้อะ เพราะผมนี่ กลับบ้านไปปกติก็ทำแบบ เล่นเกมหรือ stream หรืออะไรเงี้ย ช่วงนี้ก็พักหมดเลย ลงของแล้วก็ แต่งหน้าร้านทำอะไรพวกเนี้ย พยายามศึกษาว่าเราจะทำยังไงให้มัน แพ็คของหรืออะไรให้มันง่ายขึ้น หาซื้อพวกปรินเตอร์พวก อะไรพวกเนี้ยที่มันอำนวยความสะดวกเราไม่ต้องจดไม่ต้องอะไรอ่ะคือแบบปริ้นได้เลย มีคอมอยู่เครื่องนึงก็ปริ้น หรือปริ้นผ่าน โทรศัพท์ มี QR code หรือว่ามีใบแปะก็ปริ้น แต่วันนี้ Lazada มันขายดี Shopee ผมประมาณ10 12 ออเดอร์ 12 13 ที่เหลือ 17 18 ออเดอร์ก็เป็น Lazada แต่ว่ายอด Shopee เยอะกว่าแค่นั้นเอง เกิดอะไรขึ้น Lazada ผมเจอมีออเดอร์หนึ่ง ประมาณ7ออเดอร์คนเดียวอ่ะ7ออเดอร์ มันเหมือนว่าเขาสั่งเยอะแต่ว่าออเดอร์มันตัดให้เหลือ เขาสั่งมาออเดอร์เดียวแหละแต่เขาตัดแต่ เหมือน Lazada เขาซอยย่อยเป็นหลายๆออเดอร์หลายๆกล่อง แต่เลขออเดอร์มันออเดอร์เดียว แต่รหัสสินค้าที่ส่งหรือวัสดุมันคนละอันกัน แต่คนเดียวกันสั่ง เลขอะไรเหมือนกันหมดเลย ต่างแค่เลขกล่องพัสดุต่างกัน คนนี้สั่งเกือบ 2,000 กว่าบาทอะ 2,500 มั้ง คนเดียววันนี้ตั้งแต่ขายมาวันนี้ขายดีสุด สำหรับเครื่องพิมพ์ ที่ผมแนะนำนะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะขายของออนไลน์ผมแนะนำเป็น ไอ้บริแกน IN01 IGGN อะไรสักอย่างหนึ่ง ดีมาก รองรับทั้ง ไอ้ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ระบบของ Microsoft เหรอทั้ง Microsoft ทั้ง Desktop เขาเรียกว่าระบบอะไรว่า ทั้ง Desktop ทั้ง MacBook อะ แล้วก็รองรับ Android แล้วก็ iOS ด้วยดีมากเลย เป็นเครื่องพิมพ์คล้ายๆกันไม่ต้องใช้หมึก ไม่ต้อง ใช้หมึก เสียบคอมก็ได้ บลูทูธก็ได้ในราคา 1,900 กว่าบาท ผมซื้อรวมๆกัน 2,500 แต่ผมได้โค้ดมา 600อ่ะผมว่าผมคุ้มมากเลย เท่ากับว่าเหมือนซื้อเครื่องปริ้น ซื้อได้ คอยคืน เหมือนว่าซื้อเครื่องปริ้นแถมกระดาษ 1,500 แผ่น เฟี้ยวจัด ก่อนหน้านี้ผมพลาดเลยไปซื้อไม่ได้พลาดหรอกมันก็ ใช้งานได้ดีใช้งานได้เยอะนะของไอ้เนี่ย เพอริเพจ มันก็ใช้งานได้ดีมันสามารถปริ้น ไอ้นี่ก็ได้อะไรนะปริ้นใบแปะหน้าก็ได้แต่มันต้องแบ่งเป็น2แผ่นเนี่ย แล้วเราก็ค่อยมาตัดต่อเอาอะไรเงี้ย ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะแต่ มันไม่ค่อยสะดวกอะเวลาออเดอร์เยอะอย่างเงี้ยมันไม่ทัน นะ เนี่ยผมก็ลองซื้อมา เดี๋ยวจะศึกษาก่อนว่าใช้ยังไงก็ เห็นใน Shopee คนซื้อประมาณมีคนซื้อ 3,600 กว่า มันก็น่าจะดีอะนะ ถ้าไม่ดีเราไม่ซื้อหรอกใช่ปะ <laughs> แต่ร้านก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยงอลูกค้านะ เหมือนแบบลูกค้าที่อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ย ไม่รู้ภาษาคน แบบ รับของไปแล้วรีวิว1 ถึง 3 ดาวอะไรเงี้ยเขาก็ ไม่โดยไม่ถามไม่อะไรร้านค้า ก็แบบโอ้ ถ้ามาให้1 ดาว3 ดาว แต่ไม่มีการสอบถามมาเงี้ยร้านค้าไม่ดูแลนะไม่รับประกันนะอะไรประมาณเนี้ยครับ เป็นผมก็ นอยๆหน่อยหนึ่งนะแต่แบบ ไม่มีอะไรมึงไม่ บอกกูแล้ว อยู่ๆมาให้1 ดาว3 ดาวผมก็เซ็งๆเหมือนกันแหละ ตอนแรกว่าจะเริ่มคัดของลง eBay ไม่ได้คัดลงเลย ของที่แบบ ของเก่าเก็บอะไรเงี้ยสภาพดีมีเยอะมาก จะคัดลงมาขายไงเป็นของเก่าของน่าสะสมอะไรสภาพดีอย่างเงี้ย ต่างประเทศเขารู้อยู่แล้วว่ามันแพงใช่ปะล่ะ แล้วมันเป็นของที่ยังไม่เคยใช้งานยังไม่เคยแกะไม่เคยอะไรเงี้ย แต่ถ้าลูกค้าซื้อผมก็จะแกะเทสแกะอะไรให้เขาหน่อยนึงนะ ปวดเมื่อยหมดเร็วเนี่ยไม่ไหว ข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินเลย เมื่อเช้ายุ่งๆอยู่ ของก็จะขึ้นพรุ่งนี้ ออเดอร์ก็เข้ามาเยอะ ก็ไม่ได้จัดของที่จะขึ้นรถพรุ่งนี้เลย <laughs> ผมแพ็คด้วยบางทีก็เวลาของจะขึ้นของจะลงก็ขับโฟล์คลิฟต์ด้วยอะไรเงี้ย ทำหลายอย่างก็ ปวดหัวหัวหมุน ทำไม่เสร็จอะไรสักอย่าง ปวดหัวมึนหัวเลยตาลายหิวข้าว แวะหาอะไรกินนะเนี่ยไม่งั้นไม่ไหวไม่เป็นลม ท้องแบบ คืดๆแล้วเนี่ยเหมือน กินข้าวไม่ค่อยตรงเวลาผมเนี่ย ไอ้โรคกระเพาะไม่ค่อยเป็นหรอก สุขภาพมันจะเสียว่ากินข้าวไม่เป็นเวลา แต่ Facebook เนี่ย ไม่ควรมองข้ามนะสำหรับการขายของเนี่ยผมว่ามันก็ขายดีในระดับหนึ่งนะแต่มันจะเป็นของที่ ถ้าขายได้มันจะขายได้เดี๋ยวนั้นอ่ะเยอะๆผมลองลงแบบทีละเยอะๆมันก็ขายดีนะลงไปสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ เรามากดต่ออายุสินค้ามันก็ขายได้นะแต่ ไอคนที่ทำงานผมอะ ลงปุ๊บก็ขายได้เลยนะลงแบบภายใน 4-5 ชั่วโมงแล้วนะ มันจะขายดี พวกลงแค่ 2-3 อย่างเองผมมาลงค่อนข้างที่จะหลากหลายลงเยอะอยู่ ออเดอร์เข้าอีกแล้วถ้าเสียงเงี้ย เพราะผมใกล้จะเป็นร้านค้าแนะนำแล้วผมคาดอีก3ออเดอร์ผมจะเป็นร้านค้าแนะนำแล้วเนี่ย อาทิตย์ที่แล้วผม87ออเดอร์ แล้วมันผมคิดว่าอาทิตย์เนี้ย ประเมินผมต้องได้ร้านค้าแนะนำได้แน่เลย แล้วทีนี้แม่งได้97ออเดอร์ไม่ได้ร้านค้าแนะนำนะ ไม่ใช่อาทิตย์นี้เลย อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอาทิตย์นี้ต้องได้แน่เพราะมันขาดอีก3ออเดอร์ผมส่งไปเยอะมากเลย หรือว่ามันเป็นร้านค้าแนะนำแล้วมันเลยขายดีวะอันนี้ไม่แน่ใจนะ ระบบมัน ยังอาจจะไม่เป็นร้านค้าแนะนำแต่ไอ้เงื่อนไข อะไรพวกเนี้ยมันเป็นร้านค้าแนะนำแล้วมันเลยเปิดให้ลูกค้าเห็น ไอ้นี่ ออเดอร์เราหรือสินค้าเราอะไรเงี้ย อาจจะมีส่วนนะ ไอ ของที่ขายนี่ก็คือขายยอดประมาณ3คนหลักๆนะ ขายของเดียวกัน ราคาเดียวกันแต่มันอยู่ที่ แบบ เทคนิคการขายของแต่ละคนนะ ผมนี่ก็คือ จัด ส่วนลดจัด bundle deal ให้ลูกค้าอะไรเงี้ย ให้ดีก็โอเคอยู่ครับ ให้มันดึงดูดน่าซื้อมากขึ้นนะ แต่ใน Lazada นี่การลงขายลงอะไรค่อนข้างที่จะยากนะ ระบบมันจะซับซ้อนกว่า Shopee หน่อย Shopee นี่คือแบบลงแล้วก็รู้เรื่องอะ มุมมองอะไรต่างๆมันง่ายอะไม่เหมือน Lazada Lazada มันยุ่งยากวุ่นวายมากเลย สู้ Shopee ไม่ได้ Shopee ก็ดี ระบบการ drop off drop อะไรก็สะดวกสบายนะ คือ Lazada เขาเปลี่ยนระบบขนส่งใหม่อะ เปลี่ยนระบบขน สวัสดีครับ เปลี่ยนการขนส่งใหม่เป็นเหมือนร้านค้าที่มาขายอะ ค่าเริ่มต้นของการขายเขาจะเป็น อันนี้นะ Lazada เลย ถ้า ค่าเริ่มต้นเป็น Lazada แล้วคุณเริ่มขายของเนี่ยก็จะลำบากหน่อยๆเพราะคุณก็ต้องแบบไปหา drop off Lazada แล้วแบบบางทีมันต้องมีที่ปริ้นไปให้เขาโอ้ลำบาก แต่ Shopee นะที่ขายที่ก่อนที่จะมาเปลี่ยน การขนส่งใหม่เขาจะสุ่ม สมมติว่าแต่ก่อนนะผมขาย ขายของส่งลูกค้าเขาเรียกผมมีบริการจัดส่งคือเคอรี่กับ J&T ลูกค้าเขาก็เรียก J&T มั่ง เคอรี่มั่งเพราะค่าส่งมันไม่เท่ากันใช่ไหม แต่ทีเนี้ย ค่าส่งมัน เท่ากันแต่เหมือน Shopee เขาจะสุ่มแล้วว่าเราจะได้ส่งของ เคอรี่หรือว่า J&T อะไรเงี้ย ส่วนมากผมก็สุ่มได้แต่ J&T แต่ผมไม่ชอบส่งมันทำ สินค้าเสียหายแล้วระบบ ส่งล่าช้าผมก็ไม่รู้เป็นไร แพ็คผมก็แพ็คดีนะของก็แพ็คอย่างเดียวกัน แต่เคอรี่พัง J&T ไม่พัง เอ้ย J&T พังเคอรี่ไม่พัง เคอรี่ผมส่งไม่เคยพังเลยของผม ตั้งแต่เปิดร้านเนี่ยนะแต่ส่งธรรมดา เคยแตกเสียหายอยู่ที่ได้รับของ แต่ไอ้ส่งไปผมไม่เคยพังแต่ J&T ผมพังประมาณ4 รอบแล้ว กระบองไฟนี่คือแบบแพ็คอย่างแน่นแตก เพื่อนที่ทำงานผมส่งไมค์ไปอะ ไมค์หักครึ่งอะ ไมโครโฟนนะหัวที่จับอะ <laughs> คนละทางกันอะหลุดออกมาโหคือแบบ มันเป็นเหล็กอะ เป็นเหล็กต่อเหล็กอะ